ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เจี๊ยบมีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันคะ
จะมีเคสไต
อ๋อเคสไตค่ะ
ค่ะ 15 วันไตจากระยะสุดท้ายมาเป็นระยะ 2 ครึ่ง
โอ้
15 วัน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้มีผลเลือดนะคะ โชว์ให้ คือจริงๆเคสนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยเป็นผู้ชาย
ค่ะ อ๋อผู้ชายค่ะ
วัยเกษียณอายุก็คือ 64 ทำงานมาตลอดเลย
อื ม
สุดท้ายพอเกษียณอายุเป็นไง ไตเสื่อม
ไตเสื่อมอืม
ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองเป็นโรคไต
อืม
มาตรวจไปหาหมอตรวจ
ไม่มีโรคประจำตัวอะไรก่อน
ไปตรวจสุขภาพ ไม่มีโรคประจำตัว
อื
ไม่มีความดันไม่มีอะไรเลย
ม อืม
ปรากฏว่าพอไปตรวจสุขภาพหลังเกษียณอายุ 64 คุณหมอบอกว่าไตเสื่อมระยะสุดท้าย อันนี้คือผลเลือด
โอ้ โอ
สุดท้ายไห้ม
สุดท้ายค่ะ
eGFR เหลืออยู่แค่
แปด
8.2 อันนี้คือเป็นผลเลือดที่เขาตรวจเมื่อวันที่
8.2
27 เดือน 9 นะคะ
อืม
แล้วก็มาเจอพี่เจี๊ยบได้คุยกับพี่เจี๊ยบนั่นคือวันที่ 4 เดือน 10
ค่ะ
4 เดือน 10 คุยเสร็จตกลงตัดสินใจสั่งซื้อก็คือชุด ผู้ป่วยไตชุดเทพของเราก็คือ
ชุดเร่งบำบัดฟื้นฟูเร่งด่วน
อูมิ 2อูมิ2ก็ฮาร์ด
ค่ะ
1นะคะ แล้วเขาก็ได้รับสิ่งเจลของเราไปทาน เริ่มทานวันที่ 5 เดือน
อืม ค่ะ
10 แล้วนี่คือผลเลือดที่เขาถ่ายมา วันที่ 5 วันที่ 20 เดือน 10
อืม
นี่คือผลเลือด ค่าบันจาก 50 กว่า
เหลือ 24.5
เหลือ 24.5 นะคะ
อืม
แล้วก็ค่าครีเอตินีนเนี่ย จากเมื่อกี้นี้
6.5 6.51
6.6 6.51 ลดลงมาเหลือ
1.48
1.48 นี่คือผลเลือด
โอ้ เยอะมากค่ะ
ใช่ คือสาเหตุที่เขาลงนั้นมีหลายปัจจัยด้วยกันก็คือ
แล้วก็ GFR
ค่ะ eGFR ของเขาเนี่ย ขึ้นมาถึง 49.3 ทีนี้เหตุผลของการที่เขาค่าไตของเขาดีขึ้นเร็วเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ก็คือมาจากหนึ่งคือเขาไม่ได้เป็นเบาหวาน
อืม
เขาไม่ได้เป็นความดัน เขาไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเลย
ค่ะ
ซึ่งแปลกมาก แต่เราก็ต้องมองว่าเขาเองเขาก็ไม่รู้ เราจะไปล้วงลึกว่าเขาเป็นได้อย่างไร ก็คือเขาก็ตอบเราไม่ได้
อืม
เพราะเขาไม่มียาทาน ฉะนั้นตอนที่เขาตรวจว่าเขาเป็นไตเสื่อมระยะที่วันที่ 27 ที่คุณหมอให้เขาตรวจเจอเนื่องจากว่าเขามีอาการจากการปัสสาวะบ่อย
อื
แล้วก็ปวดเอวนิดหน่อยเขาก็เลยไปหาคุณหมอ
ม อื ม ค่ะ
แล้วคุณหมอก็เลยได้ตรวจเจาะเลือดมาก็เลยกลายเป็นว่าบอกเขาว่าเขาเป็นระยะสุดืท้าย
อ ม
ทีนี้พอระยะสุดท้ายเสร็จหลังจากที่เราคุยกันพี่เจี๊ยบก็มีโอกาสได้ส่งหนังสือของคุณก้อย
ค่ะ
นะคะซึ่งเขียนหนังสือเป็นหนังสือที่ดีมากเลยที่เรามักจะส่งให้ลูกค้าบ่อยๆก็คือ
ค่ะ
กินเป็นบำบัดโรคใช่ไหมคะเราก็ส่งไปให้เขาบอกว่าเขาได้อ่านหนังสือเล่มนี้หลายรอบจบหลายรอบแล้วเขาก็ปฏิบัติตัวตามในหนังสือทุกอย่าง
ค่ะ อื ม โอ้โห
แล้วเนี่ยคือผลแล้วเขาคุมอาหารเป๊ะมาก
อืม
จากที่เราส่งไปให้ก็คือ ทานข้าว1ทัพพีครึ่งนะคะผักสด2ช้อนโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะแล้วก็ผลไม้ 3-4 ชิ้นเขาปฏิบัติแบบนั้นจริงๆเขาเคร่งครัดเขามีวินัยมากอายุ64นั่นแหละจึงเป็นผลที่ทำให้เขาเนี่ย15วันไตฟื้นจากระยะสุดท้ายขึ้นมาเป็นระยะ2ครึ่ง
อืม
โอ้โห
ระยะ 3 นี่คือสิ่งที่แบบประทับใจมาก
โอ้โห
แล้วคุณหมอที่ดูแลไม่งงเหรอ
อืม
ก็เนี่ยก็คือเขาเองเขาก็แบบเขาก็ภูมิใจเนาะเขาก็ดีใจเขาบอกแล้วก็เลยเขาก็เลยเราก็เลยถามเขาว่าแล้วตอนนี้มียาเขาบอกไม่มียาอะไรทานไหมเขาบอกไม่ผมไม่ได้ทานยา
อืม
ยาที่คุณหมอให้มาตอนนั้นเขาไม่รู้ว่ายาอะไรแต่มันหมดไปแล้วแล้วคุณหมอก็ไม่ได้สั่ง อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราดีใจไปกับเขาด้วยเพราะว่าก็ถามเขาว่าเชื่อไหมคะว่าเป็นเพราะเจลเพราะเขาทานแค่15วันเนาะแล้วผลเลือดมันดีเขาบอกเขาเชื่อแล้วเขาก็จะทานต่อแล้วเขายังแถมบอกว่าเขาแนะนำให้คนอื่นได้ทานด้วยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราดีใจไปกับเขาแล้วเขาก็สั่งทานต่อจริงๆอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์นะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ดูว่าคิดอะไร
คะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอดีใจกับเคสนี้ด้วยแล้วก็ขอให้เคสนี้นะคะเขาเรียกว่าดีขึ้นไปอย่างนี้อีก
ดูว่าคิดอะไร
ค่ะ
เรื่อยๆเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ